สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับช่อง YouTube ของล่าพิสูจน์นะคะ วันนี้ทุกคนคะเราจะมาสำรวจ location นะคะ อีกหนึ่งสถานที่นะคะ ซึ่งเป็นบ้านร้างนะคะ ทุกคนคะนู่นประตูห้องน้ำเฮ้ยทุกคน ประตูห้องน้ำขยับ เกิดอะไรขึ้น อาจจะเป็นเพราะลมไปทุกคนคะเราจะพาขึ้นไปสำรวจบริเวณด้านบนบ้านกันนะคะ ทุกคน โอ้ ทุกคนคะตัวอะไรเต็มเลยโอ้โห ทุกคนคะ เฮ้ย เต็มบ้านเลยค่ะ โอ้โห เฮ้ย ทุกคนคะ ตัวออกมาเต็มบ้านเลย เฮ้ยได้ยินเสียงแมว เฮ้ย ได้ยินเสียงแมวค่ะโอ้โห ทุกคนคะที่บ้านมีแต่ตัวอะไรออกมาเต็มเลยค่ะ โอ้โห เฮ้ย แมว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  โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวอาหารแมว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 อันนี้ลูกมาโอ้โหแมว เนาะมาลูกหิวโอ้โหออกมาก่อนลูก อย่าอาหาร โอ้ทุกคนคะ เต็มเลยค่ะ ตัวตัวอะไรไม่รู้ค่ะทุกคนเต็มบ้านเลยค่ะ เฮ้ย โอ้โหทุกคนคะ แล้วแมว อืมเหมียวลูกเหมียว โอ้โหทุกคน โอ้ โอ้โห อือเฮ้ย เต็มบ้านเลยค่ะ เฮ้ย ไอเหมียว โอ้ยต้องไฟฉายไฟฉายขอไฟฉายเดี๋ยวแมวลูก ไฟฉายได้ไหมขอไฟฉายอยู่ไหนวะ ทุกคนไม่ได้เอาไฟฉายมา มองไม่เห็นเลยขอไฟฉายไฟฉาย เดี๋ยวคะทุกคนต้องต้องเอาไฟฉายแล้วอะไอแมวอันตรายลูก โอ้โห อยู่ยังไงเนี่ย อันตรายลูกโอ้ยอยู่ยังไงอะ โอ้โหทุกคนคะ โอ้โห เฮ้ย เต็มบ้านเลยค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอหาไฟฉายแป๊บนึงทุกคนเต็มบ้านเลยอะ โอ้โหเดี๋ยวเอาไปเอาอาหารให้ให้ เฮ้ยจะเข้าไปยังไงวะเนี่ย มันอยู่ยังไงอะ โอ้โหทุกคนคะ โอ้โห เดี๋ยว ไปไปเข้าไปไหน เต็ม โอ้โหทุกคนคะนี่ โอ้โห เฮ้ย เฮ้ยมันหล่นด้วยอ่ะโอ้ย ทุกคน เฮ้ยมันหล่นอ่ะมันหล่น โอ้โห คนคะเต็มบ้านเลยค่ะ โอ้ย โอ้โห ตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรไม่รู้ค่ะทุกคนเต็มบ้านเลย อือ โอ้ โหทุกคนมัน มันหล่นด้วยนะคะ แล้วตอนนี้ฝนมันตกพอฝนตกกันทุกคนคะมันออกมาข้างนอกเยเต็มเลยค่ะ โอ้แล้วแมวอยู่ได้ยังไงอะ โอ้ โห หล่นด้วยนะคะ เดี๋ยวทุกคน จะเข้าได้ไหมเนี่ยมันหล่นน่ะ โอ้ยมันหล่นหน้าประตูเต็มเลยอะ ในบ้านมันก็หล่น เข้าเท้าไปวะเนี่ย โอ้โห ไอ้เหมียว แล้วเหมียวอยู่ได้ยังไงลูก เหมียว ต้องเอาอาหารเดี๋ยวเราจะต้องออกไปเอาอาหารมาเทให้น้องแมวนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดีกว่าเดี๋ยว จะวิ่งเข้าไปทางด้านในแล้วนะคะ หนึ่ง สองสามปุ๊บ อือหือ โอ้โหทุกคนเต็มบ้านเลย โอ้ยทุกคนนะ คือเดินไปไหนไม่ได้เลยอะค่ะ ตัวเต็มบ้านเลยอะ อือ โอ้ย โอ้โห เฮ้ย โอ้โหทุกคน โอ้ เต็มบ้านเต็มพื้นเลยนะคะที่นี่ โอ้โห เหมียว โอ้ โหมันหล่นด้วยนะคะ ตอนนี้ฝนมันตกนะ หืม คนนี้ หืม อันตรายค่ะ ไปไปเหมียวเดี๋ยวไปเอาอาหารทุกคนค่ะเดี๋ยวขอ ไปเอาอาหารให้แมวก่อนนะคะ หืม แมวอยู่ในบ้านนะเดี๋ยว แมวรอแป๊บนึงลูก เดี๋ยวแม่ลงไปเอาอาหารเม็ดหมาให้นะ อืมอุ้ย อะไรหมุนวะ เฮ้ย ไปไปไป ไปกินอาหารข้างล่างเถอะลูกอยู่บนนี้อันตรายลูกเหมียว ไปไปไปเดี๋ยวแม่รินน้ำกับอาหารเม็ดมาให้ลูกไป เฮ้ย โอ้โห อืม อืม โอ้ โอ้ยหนึ่งสองสามทุกคน ฮึบฮึบ เหมียว มาลูกมาเร็ว มาเมียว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  ทุกคนคะเดี๋ยวเอาอาหารให้แมวก่อน โอ้ย โอ้ย แมวอยู่ได้ยังไงไม่รู้นะคะ เดี๋ยวหาชามก่อน ทุกคนคะเดี๋ยวหาชามเอาอาหารให้แมวก่อนอุ้ย คนมันเต็มเลยค่ะ เมียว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  เดี๋ยวเราจะต้องหา อะไรใส่อาหาร คือเรามีแต่อาหารหมานะคะ เราก็ต้องเอาอาหารหมาให้แมวนะคะ แล้วน้องมาอยู่ในบ้านร้างยังไงอันนี้เราไม่รู้จริงๆนะคะเนี่ย เป็นนี่เป็นอีกหนึ่งสถานที่นะคะ ไปเดี๋ยวเดี๋ยวขออาหารหมา ขออาหารหมาหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาไปอาหารหมาแป๊บนึงนะคะทุกคน โอ้ โหทุกคนคะ โอ้โห เดี๋ยว เดี๋ยวเราหาอะไรรองก่อนเอาชาม เดี๋ยวชามใส่น้ำเอาอะไรใส่อาหารมาเม็ดกองวางไว้บนร้านเมียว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 เดี๋ยวหาอะไรรองแป๊บนึงค่ะทุกคน ถาดได้ไหม เดี๋ยวทุกคน เดี๋ยวหาน้ำเทให้ให้แมวหน่อย แมวแมวแมวลงมานี่ลูกแมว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 นี่ก็ได้เอาชามเดี๋ยวเอาชามนี่เท เทเทเทน้ำมีน้ำเดี๋ยว แป๊บนึงทุกคนเทอาหาร เฮ้ยมันมีชามข้างบนนี้ตรงนี้ด้วยนะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยเทเดี๋ยวเดี๋ยว แมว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 โอ้จะขึ้นไปข้างบนไม่ได้เนาะแมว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  อืมเดี๋ยวเดี๋ยววางให้ดีมัน แมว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  นี่นะคะเราเทอาหารไปเป็นอาหารหมานะคะแต่คิดว่าแมวน่าจะกินได้ อืมเทไว้ก่อน มันมันเมียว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  มันนูนเนี่ยเดี๋ยว มาลูกมา อืม เดี๋ยวหาน้ำก่อนน้ำตรงไหนได้วะเนี่ย เมียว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 เดี๋ยวทุกคน อ๋อเดี๋ยวมันต้องมีน้ำ เดี๋ยวทุกคนแป๊บนึง อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเอาชาม เอาเอาน้ำเอาน้ำเอาน้ำ น้ำ น้ำเดี๋ยวทุกคนคะน้ำข้างบานประตูอยู่ในรถมี มาเมียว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  โถลูกเอ้ย มาอยู่ยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวขอล้างชามให้แมวก่อน ได้ได้น้ำได้จากน้ำที่ฝนตกแล้วได้ล้างชามหน่อยเมียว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  เมียวมานี่ลงมาเร็ว มาเร็วเร็วลูกมา มาเร็วมาเมียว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 มากินนี่แล้ว มามากินนี่แล้วมาเมียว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  เมียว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 มันมีข้างข้างบานประตูรถฝั่ง เดี๋ยวมันอยู่ข้างที่เราที่ที่เรา คือเรามีน้ำนะคะอยู่ข้างบานประตูรถเราครึ่งขวดนะ ข้างบานประตูรถครึ่งขวดนะคะแล้ว มาเมียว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  มาลงมาเร็ว มา มาเร็วมาเร็ว มาเร็วลูกมาเร็ว มา เมียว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  ทุกคนคะบ้านทั้งหลังแมวอาศัยอยู่ มาลูกมาเร็วมานี่มา มากินน้ำนี่เร็ว มาเร็ว นี่ เมื่อกี้กำลังเดินไปเอาน้ำทุกคน นี่อาหารพอดีว่าเหลือนะคะเหลือเนี่ยเราเทไว้ให้อีก ทิ้งถุง อ่ะ เมียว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  มาลงมาแล้ว มาแล้วข้างบนมันไอตัวนั้นมันกัด มา อืม ไม่รู้นะคะว่าแมวใครอ่ะมันคงหาหนูกินตามป่าแล้วก็น้ำฝนตามพื้นเนี่ยเยอะแยะเลยค่ะ เดี๋ยว นี่เทอาหารอีกคน กระป๋องหล่นแล้วทิ้งเลย มาเมียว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  มาลูกมาแล้ว เมียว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 มากินอาหารเม็ดแล้วมาเมียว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  มาเร็วลูกมาลงมา มา มากินอาหารเม็ดลูกมาแล้วมา มาเมียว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  เมียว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 กลัวอะไรลูกลงมาแล้วมาเมียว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 มาลงมาหาแม่แล้วมา มาเมียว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  กลัวเหรอมา มาเมียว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  มา มาลูกมาเนี่ยเมียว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  มาหาแม่เร็วผอมด้วยเนี่ยมาเร็วมา อยู่ไงตัวเดียวเร็วๆลูกเดี๋ยวตัวไอ้นี่มันเอาไปกินมาหาแม่เร็ว หนูไม่มาแม่เอาขึ้นไปไม่ได้เดี๋ยวไอ้ตัวนี้มันกินอาหารหมดลูกมา มา เออเมียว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 มา มาหาแม่ลูกมาแล้วมามาโอ้ มาเมียวมามา มากินอาหารเม็ดเร็วมามามานี่มาเร็วเมียวเมียวมานี่มาเมียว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  นี่แม่ให้กินอาหารเม็ดลูกมาเร็วมานี่เมียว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 นี่ลูกนี่เอาไปอาหารเม็ดนี่ไปนี่เนี่ยไม่เอาอีกแล้ว ไม่กินนะ ไม่ยอมมาแล้วมันจะกินไหมเนี่ย อ่ะ ไม่ตั้งบนไดก็ได้มา ไปไป อ่ะ อ่ะตั้งกระไดนี่ก็ได้ลูกมาอ่ะ ไม่ยอมมากินอ่ะน้ำที่กระไดลูกมาแล้วไปไปมันไม่ยอมมานี่เดี๋ยวเราย้ายแล้วกันนะคะทุกคนมันไม่รู้มันกลัวอะไร มา อ่ะ อ่ะเมียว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 อ่ะกินไหมลูกอ่ะ ลองดิ ไม่กิน ไม่กินไม่งั้นแม่วางไว้ตรงนี้นะลูกนะ อ่ะ วางไว้นี่นะหนูหิวหนูก็มากินนะลูกนะ ไปแม่ไปแล้วนะ ทุกคนคะเดี๋ยวขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะเพราะว่าเราต้องไปทำถ่ายคลิป location อื่นต่อนะคะอันนี้เป็นน้องแมวที่อาศัยอยู่ใน location ของเป็นบ้านร้างตรงนี้นะคะแล้วก็ ตัวอะไรไม่รู้ค่ะเต็มบ้านเลยค่ะ เราก็กองอาหารไว้ให้นะคะ กองนี้เดี๋ยวเราไปเอาเนี่ย เดี๋ยวเราพอกดจบคลิปนะคะ เราจะไปเอาอาหารเม็ดมากองให้อีกเยอะๆนะคะ นี่ก็กองไว้ให้ส่วนหนึ่งแล้วนะ เดี๋ยวเรามาเทอีกนะคะ แต่ต้องเทห่างจากตรงนี้นะ เพราะว่าตัวไอ้เนี่ยมันอาจจะกินอาหารได้นะคะ เป็นบ้านร้าง เฮ้ย เสียงบนบ้านค่ะ เป็นบ้านร้างอีกหนึ่งสถานที่อีกหนึ่ง location นะคะ ที่เราเข้ามาสำรวจแล้วเจอน้องแมวจรนะคะ น่าจะเป็นแมวของเจ้าของบ้านที่เสียชีวิตไปแล้วหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะทุกคนเนี่ย มันเหมือนมันพยายามนะคะ เหมือนมันนั่งรอเจ้าของอะ ถ้าทุกคนเห็นที่ว่าพยายามไปจับมันนะ มันไม่ยอมให้จับเลยค่ะ แล้วมันก็ไม่ยอมกินอาหารด้วย ไปทุกคน ตัวเต็มบ้านเลยค่ะเนี่ยโห เต็มเลยค่ะ นั่นน่ะมันนั่งรอ ขอตัวเดินทางออกก่อนนะคะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้านะคะ เราจะพาไปสำรวจที่ไหนนะคะ ติดกดติดตามด้วยนะคะ กดไลค์ กดแจ้งเตือน กด ซับสไครบ์ กดแจ้งเตือนโดยกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณ ทุกไลค์ ทุกแชร์ ขอบคุณทุกการคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ เดี๋ยวเราขอตัวเดินทางต่อก่อนนะคะ เราจะไปต้องไปถ่ายคลิปตรงอื่นก่อนนะคะ ส่วนบ้านหลังนี้ทุกคนคะ มีแต่ตัวแมลงนะคะ เฮ้ย เต็มบ้านเลยนะคะ สิ่งที่น่ากลัวนะคะ ก็คือตัว ตัวไอ้ตัวนี้แหละค่ะเนี่ย โอ้ เฮ้ย เนี่ยทุกคน โอ้โห ตัวมัน มันออกมาแบบเต็มเลยนะคะ ตอนนี้ยิ่งถ้าช่วงฝนตกนะ มันจะออกมาเยอะมากเลยค่ะ ถ้าฝนไม่ตกก็ยังไม่เท่าไหร่นะคะ ถ้าฝนตกนี่คือมันอยู่ในไม้ แล้วมันออกมาแบบ เหมือนมันหิวโหยมากเลยนะคะ เฮ้ย เสียงบนบ้าน เหมือนมีคนอยู่ แต่มันไม่มีใครอยู่นะคะ ทุกคน มันไม่มีใครอยู่บนบ้านนะ ทำไมเสียงมีคนเดินวะ แล้วบนบ้านมันมีคนไปไม่ได้ทุกคนคะ คือตัวแมลงเนี่ย มันเยอะจนที่ไม่มีใคร คือเอาอย่างง่ายๆ คนไม่สามารถที่จะขึ้นไปอยู่ได้เลยนะคะ ถ้าอยู่นี่ ตัวไอ้นี่กินแน่เลยค่ะ โอ้โห ไป ขอบคุณทุกคนนะ ขอบคุณทุกคนค่ะ เราเทอาหาร เดี๋ยวเราต้องไปเอาอาหารมาเทให้น้องแมวอีกนะ เฮ้ย ใครอยู่บนบ้านวะ เฮ้ย เห็นเงาอยู่บนบ้านทุกคน เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย ทุกคนลมฟ้าลมฝนมา แล้วฝนก็ตกด้วย ไปไป โอ้นั่น น่ะ ไปไปทุกคน ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการ เฮ้ยเฮ้ยเห็นอะไรบนบ้านวะ ทุกคนทุกคนเดี๋ยว เนี่ย เห็นตรงเนี้ยค่ะ แล้วเราตาฝาดก็ไม่รู้นะ โอเค ไป ขอตัวเดินทางต่อก่อนนะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ